สวัสดีครับ ผมวิทูลกุลทวชัยจาก Drive Motoring นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับรถยนต์รุ่นใหม่จาก Toyota ครับ นั่นคือ TOYOTA YARIS รุ่นปรับปรุงใหม่ครับ สำหรับ TOYOTA YARIS ในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีการปรับปรุงใหม่ แต่ก็มีการปรับปรุงไม่เยอะนะครับ อย่างเช่นในกรณีของด้านหน้านี่ที่เห็นเห็นก็คือ ในส่วนของกระจังหน้าครับ ณ ส่วนนี้ครับตรงกลางช่วงโลโก้นะครับ ของเดิมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้จะมีการปรับเป็นตัวสีดำเงาครับ ถัดมานะครับที่ด้านหน้าเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวัสดุตกแต่งไฟตัดหมอกนะครับ ซึ่งจะมี การดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งก็จะรับกับ ในมุมของแผงกันชนหน้านะครับ จะเป็นลายรับกันอย่างค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียว ในส่วนของล้อนะครับ ก็ยังเป็นล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วเหมือนเดิมลายเดิมนะครับ แต่ว่ามีการ เปลี่ยน การใช้สีการเล่นลายของสี สำหรับที่ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีการดีไซน์สเกิร์ตหลังแบบใหม่นะครับ ก็ดูสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่า เป็นการปรับปรุงในเรื่องของรูปโฉมภายนอกครับสำหรับเจ้า TOYOTA YARIS รุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ มีประมาณนี้สำหรับภายนอก ส่วนภายในมีการปรับปรุงอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงคุณภาพของวัสดุภายในใหม่นะครับ ก็จะเน้นเพิ่มความนุ่มในการสัมผัส แล้วก็ให้ความรู้สึกที่พรีเมียมมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะพวงมาลัยนะครับ ก็มีการหุ้มหนังแบบนุ่มพิเศษ แล้วก็ตกแต่งด้วย ด้ายสีฟ้า ซึ่ง วงพวงมาลัยนี้ครับจะทำให้รู้สึก จับได้นุ่มมือแล้วก็มีความกระชับมากขึ้นครับ และสำหรับครั้งนี้นะครับ ทาง YARIS ได้มีตัวรุ่นพิเศษเกิดขึ้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือรุ่น X Urban นั่นเอง โดยรุ่น X Urban นั้นจะมีมาพร้อมกับ อุปกรณ์ตกแต่งพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ มีด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ประตู แล้วก็ซุ้มล้อนะครับ
มาดูกันชัดๆนะครับที่สเกิร์ตด้านหน้านะครับ ก็ดูแล้วมีความสวยงามและความเป็นสปอร์ตมากขึ้นเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นหน้าตาของล้ออลลอยของ X Herbal ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ก็มาพร้อมกับช่วงล่างโช้คอัพและสปริงที่จะยกตัวรถขึ้นอีก สามสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ก็ลองมาถามตัวคุณเองดูครับว่าล้อลายแบบนี้คุณชอบหรือเปล่า ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นชุดตกแต่งที่ด้านข้างประตูนะครับ รวมไปถึงชุดตกแต่งที่ซุ้มล้อด้วย ไล่มาถึงด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตหลังนะครับ ก็ดูหน้าตา มีแผ่นสะท้อนแสงด้วยนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ผมว่าก็ให้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบของท่านผู้ชมด้วยว่าชอบแนวการตกแต่งแบบนี้หรือเปล่า
สำหรับ YARIS รุ่นปรับปรุงใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็ยังคงหลักๆ สาม รุ่นหลักไว้เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือรุ่น Entry รุ่น Sport แล้วก็รุ่น Sport Premium นะครับ ซึ่งก็ยังคงราคาไว้เท่าเดิมเช่นกันนะครับ นั่นก็คือในรุ่น Entry ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น Sport ราคาก็อยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาท และสำหรับรุ่น Sport Premium ราคาก็อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โดยรุ่น Sport Premium นั้นถ้าจะเพิ่มหลังคาแบบ Two Tone ก็เพิ่มเงินอีก ห้าพัน บาทครับ และสำหรับรุ่นปรับปรุงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็มีการเพิ่ม สอง รุ่นย่อยเข้ามา นั่นก็คือรุ่น Sport X นะครับ แล้วก็รุ่น Sport Premium X สำหรับความแตกต่างของ สอง รุ่นย่อยที่เพิ่มเข้ามานะครับ โดยที่มีตัว X ตามหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sport Premium X หรือว่าจะเป็น Sport X ก็ตาม ความแตกต่างก็คือการตกแต่งภายในแบบใหม่ครับ โดยการเน้นสี Two Tone นะครับ โดยเน้นสีแดงเข้ามาช่วยเสริม ก็ถือว่าใครที่ชอบความแตกต่างของภายในแบบนี้ก็น่าจะโดนใจครับ โดยราคาก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ จากตัวปกตินะครับ จาก Sport Premium ธรรมดาเป็น Sport Premium X เนี่ยก็เพิ่ม ห้าพัน บาทนะครับ เป็น หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนตัว Sport X นะครับ ก็มีการเพิ่มมา ห้าพัน เหมือนกันครับ จากตัว Sport โดยราคาตัว Sport X จะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โดยคนที่สนใจนะครับชุดแต่ง X Herbal เนี่ยนะครับ ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องซื้อในรุ่น Sport Premium X หรือ Sport X เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะต้องมีการสั่งทางโชว์รูมเลยว่าเราจะต้องการอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษชุดนี้เข้ามาด้วย เพราะว่าชุดอุปกรณ์ X Herbal เนี่ยครับเป็นอุปกรณ์พิเศษที่ไม่สามารถจะสั่งมาติดตั้งที่โชว์รูมหรือติดตั้งจากข้างนอกได้ จะต้องมีการทำออเดอร์ตั้งแต่การสั่งจองซื้อรถเลย เพราะฉะนั้นถือว่า รถรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษจริงๆนะครับ ที่มีการตกแต่ง ที่เป็นมาตรฐานมาจากโรงงาน แล้วก็ไม่สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์มาตกแต่งเองได้ เพราะฉะนั้นคนที่สนใจนะครับ ก็ จะต้องทำตามกติกาเขาครับ ซื้อรถรุ่นนี้ Sport Premium X หรือว่า Sport X แล้วก็สั่งออเดอร์ชุดอุปกรณ์ตกแต่งพร้อมไปเลยทีเดียว โดยรถในสไตล์นี้นะครับ ถ้าคุณชอบครับ คุณก็จะต้องทำตามกติกาที่ทางโตโยต้าตั้งไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อรุ่น Sport Premium X หรือว่ารุ่น Sport X แล้วก็สั่งทางโชว์รูมเลยครับว่าต้องการอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ X Herbal เพื่อให้เขาจัด ใส่มาให้จากทางโรงงานเลย โดยอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ก็จะมีคุณภาพสูงตามมาตรฐานโรงงาน ซึ่งคุณจะไม่สามารถ หามาติดตั้งเองได้จากข้างนอกนะครับ แล้วก็ทางโชว์รูมก็ไม่สามารถที่จะสั่งมาติดตั้งให้รถคุณเป็นกรณีพิเศษได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบ YARIS ที่มีการตกแต่งแบบนี้ คุณก็จะต้องสั่งทุกอย่างตามขั้นตอนที่เขาจัดเตรียมไว้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งที่ทางโตโยต้าตั้งใจทำมาเป็นพิเศษ แล้วก็ต้องการให้มันมีความพิเศษที่เพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนถ้าใครไม่ชอบในชุดแต่งหรือไม่ได้สนใจ ในชุดแต่งสไตล์แบบนี้ เจ้า YARIS รุ่นปรับปรุงใหม่ ก็ยังมีความน่าใช้ตามสไตล์โตโยต้าเหมือนเดิมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ว่า คุณจะชอบแนวนี้หรือเปล่า ถ้าชอบก็โตโยต้าครับ ชื่อเสียงก็ยังเป็นที่น่าไว้ใจได้เหมือนเดิม ส่วน รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรรถนะหรือว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ อันนี้ก็ลองชั่งใจดูครับว่าอันนี้เป็นสไตล์ของคุณหรือเปล่า แล้วยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ กับรถรุ่นอะไรนั้นก็อดใจรอกันครับ